สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะอันนี้ประชาสัมพันธ์เนาะสำหรับคนที่ จะเข้ามาในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะคือตอนนี้เราปิดรับสมัครนักเรียนรุ่น 9 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะเพื่อรับแผนการเทรด ทองคำเนาะทั้ง ทองคำแล้วก็บิตคอยของอาจารย์พีทอาจารย์พีทจะส่งแผนเข้ามา ในกลุ่มวันละครั้งเนาะแล้วก็ส่วนผมจะส่งแผนทองคำเข้าไปในไลน์กลุ่ม คนเปิดพอร์ตก็คือแผนช่วงเช้าแล้วก็แผนช่วงเย็นเนาะใครสนใจก็สามารถที่จะเปิดพอร์ตได้ตามลิงก์ใต้โพสต์ใต้คลิปอันนี้เนาะอันนี้เป็นช่องทางในช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะ ก็คลิกลิงก์เข้ามาใต้ตรงนี้เนาะนี่ปุ๊บ แล้วก็ เข้าไปที่ตรงนี้เนาะคลิก เปิดพอร์ต กับผมเนาะตรงนี้ผ่านช่องทาง YouTube แล้วก็เลือกลงทะเบียนตรงนี้เนาะ ใครที่ยังไม่มีพอร์ตของ XM ก็ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยก็ใส่ข้อมูลอะไรเรียบร้อย จนได้เลขพอร์ตมาเรียบร้อยตรงนี้เนาะก็แจ้งเข้ามาในไลน์ ID ผมเนาะตรงนี้ BAE ตรงนี้เนาะ BAE WANG แล้วก็ BANK ส่งเข้ามาคือ add ไลน์ผมเข้ามาแล้วก็ บอกว่าเปิดพอร์ตแล้วแล้วก็จะขอเข้าในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะผมก็จะให้แอดมินตรวจสอบนิดนึงว่าทำถูกต้องอะไรหรือเปล่าเนาะแล้วก็ในช่อง YouTube เนี่ยผมจะแชร์แผนให้ วันละแค่1ครั้งเนาะแต่ว่าถ้าในไลน์กลุ่มทั้งกลุ่มนักเรียนกลุ่มคนเปิดพอร์ตก็ เราจะได้แผนทั้งช่วงเช้าแล้วก็แผนช่วงเย็นในการประชุมแผน ซึ่ง กลุ่มนักเรียนก็จะมีทั้งแผนของทองคำ SET 50 Futures แล้วก็หุ้นวันละ 5 ตัวเนาะส่วนในกลุ่มคนเปิดพอร์ตก็จะได้ตัวแผนของ Real Time เนาะของตัวทองคำให้ในช่อง YouTube ผมจะอัปเดตให้วันละครั้งเดียว แต่ว่าเป็นแผนที่ delay เนาะใครสนใจก็สามารถที่จะ ทักไลน์ผมได้ โอเค เปิดพอร์ตตามนี้เลยเนาะตามที่แจ้งไป โอเคครับ
โอเค สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะเดี๋ยวมาดูแผน <coughs> ทองคำเนาะสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะวันที่ 12วันนี้วันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาเนาะตอนนี้เวลา 13.59 ตีว่าประมาณบ่าย 2เนาะ เดี๋ยวมาวางไอเดียในการเทรดวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ ไปดูรีวิวแผนของเมื่อวันศุกร์ก่อนไอ้นี่แผนเมื่อวันศุกร์นี้ก็คือทำไปให้แผนเดียวเนาะแล้วก็อัปเดตไปให้ช่วงเย็นคือไอเดียก็คือเรายึดตามแผนเดิมเนาะโดยอย่างนี้ ก็คือแผนก็คือเรามองถึงการเล่นหน้า sell ในโซนบนตรงนี้เนาะนี่โซนบนก็คือเป็นจังหวะแนวเด้ง sell แล้วก็ให้สังเกตสัญญาณของ Hidden Bear ทั้งวันเนี่ยมันเล่นกันในกรอบแค่ตรงนี้นี่ทั้งวันมันเล่นกันในกรอบแค่ตรงนี้ มันมาแล้วก็ แล้วก็คือจุดหมุนคือเท่าไหร่จุดหมุนคือตรงนี้เนาะก็คือหลุด 2032 หลุดตรงนี้ก็คือสามารถที่จะเล่น sell ตามลงมาได้โดยอะไรฮะโดยคือเราก็ยังใช้แผนเดิมก็คือใช้ high 2043 เป็นแนว stop loss ในช่วง 2 แล้วก็มันก็ลงมามันลงมาช่วงตอนซักตรงนี้เนาะประมาณสัก 4 โมงเย็นก็มีผมก็ confirm เข้าไปในกลุ่มนะว่านี่มันกำลังลงมาแล้วเนาะก็หลุดจุดหมุนลงมาแล้ว เราเล่นจนถึงเป้าหมายโซนล่าง แต่คือพอข่าวออกตอน2ทุ่มเนี่ยมันลงมาแค่ 25เนาะมันประมาณไม่ถึง 24 ตอน 25 ก็คือมันมีการยิงฟ้าบขึ้นมารวดอย่างเร็วมากเลยเนาะขึ้นไปถึง 37 แต่ถ้าใครทันนะโอ้โหผมบอกเลยว่าไอ้ตรง 36อ่ะไอ้ตรงตอนที่มันวิ่งขึ้นไปถึง 36อ่ะประเด็นมันคืออะไรประเด็นมันคือไอ้จังหวะตอนที่มันขึ้นมาเนี่ยมันมีข่าวเนาะแต่ว่ามองข่าวเป็นอะไรมองข่าวเป็นแค่ factor หนึ่งที่ทำให้ราคากราฟราคาเนี่ยสวิงขึ้นแรงแล้วก็สุดท้ายอ่ะตอนมันวิ่งขึ้นมาถึง 37เนี่ยมันก็ทิ้งตัวลงมาตรงนี้คือชัดเจนบอกไว้เลยว่าเนี่ยใคร sell ลงมาตรง 2036 ก็คือมองลงไปหาเป้าหมายโซนล่าง แล้วก็ผมก็ขยับเป้าหมายโซนล่างตอนกลางคืนเนาะให้เป็นเท่าไหร่ฮะให้เป็น 2021จนถึงอะไรจนถึง 2018 นี่ก็คือมองเป้าล่างก็คือตรงประมาณตรงนี้ แล้วก็ใครจะ buy ก็คือให้เช็คสัญญาณ oversold ของชุดตรงนี้เนาะแล้วก็อะไรฮะแล้วก็ เอาแถวแถว2021 2028 ตรงเนี้ย buy ขึ้นมา แล้วก็ตอนที่มันลงมาจนถึง20 2025 เนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะตอนนั้นเนี่ยคือเราจะเห็นว่าราคาลงมาจนอะไรฮะจน oversold แล้ว มันก็เลยมีการดีดทางเทคนิคขึ้นไปเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากมายเนาะนี้ ในแผนวันพรุ่งนี้อ่ะวันมาดูก็คือตอนนี้เนี่ยเรามองถึงการเล่นเล่น buy จากโซนตรงนี้เพื่อดีด rebound ขึ้นไปหาเป้าหมายโซนบน เดี๋ยวมาดูกันว่าtarget ในการก็คือกรอบในวันพรุ่งนี้เนี่ยเรามองกันยังไง เดี๋ยวไปดูข่าวนิดนึงเนาะข่าวสำหรับวันพรุ่งนี้ มีข่าวอะไรบ้าง ส่วนตัวมองว่าเฮ้ยตลาด มีคือตลาดฝั่งเอเชียเนี่ยก็คือน่าจะปิดเนาะ เนี่ยวันจีนตลาดจีนหยุดเนาะดูวันพรุ่งนี้นะ เนี่ยโอ้โหแม่งหยุดเพียบเลยเนี่ยมีเกาหลีหยุดเวียดนามหยุดจีนหยุดเนี่ย ฮ่องกงหยุด สิงคโปร์หยุดญี่ปุ่นวันชาติ บราซิลเนี่ยแม่งหยุดกันหมดเลยแต่ว่าฝั่งเอเชียนะซะส่วนใหญ่เนาะก็ ส่วนฝั่งอเมริกาไม่มี <laughs> เขาไม่ได้ตรุษจีนเหมือนกับฝั่งบ้านเรานะก็มองว่าไม่น่าจะ มีผลอะไรมากมายกับการเหวี่ยงของราคาเนาะเพราะว่า volume มันจะเข้ามาในช่วงตลาดอเมริกาเปิดอยู่แล้วโดยปกติ ไปดู ในภาพของ อย่างนี้ก่อนให้ดูข่าวก่อนให้ดูข่าวก่อน ข่าวก็จะมี การพยากรณ์ทางเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปอันนี้ไม่มีอะไรเนาะมีนายเลนเนาะออกมาพูดตอน 4:45 ฝั่ง ECB ออกมาพูดส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีน้ำหนักอะไรมากเนาะอาจจะมีโบแมนนี่โบแมนเป็น hawkish เนาะ นี่นายเลนออกมาพูดอีกทีตอน สองทุ่มสิบห้า แล้วก็มีโบแมนจะออกมาพูดตอน2ทุ่มเกือบ2ทุ่มครึ่งเพราะนั้นวันพรุ่งนี้ช่วงตัวเลข2ทุ่มครึ่งเนี่ยอาจจะมีการเหวี่ยงเนาะแล้วก็ประมูลพวก อะไรนะพวก โน้ต3เดือนกับ6เดือนเนี่ยโอ้โห 5% กว่านะแม่ง เยอะเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ก็มา volume อาจจะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่เนาะในช่วงกลางวัน ถ้าจะคนที่จะเทรดจริงๆก็อาจจะต้องรอเทรดตอนกลางคืนเลยเนาะ ไปดูภาพใหญ่ก่อนไปดูภาพใหญ่ก่อนเดี๋ยวผมไล่ไอเดีย คร่าวๆไว้เลยแล้วกันเนาะแล้วก็เผื่อเอาไปเพราะวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้ารอบเช้ามันไม่ค่อยมี volume อะไรก็มันเสียเวลาในการเทรดเนาะอ่ะไปดูในภาพ day เลยแล้วกันในภาพ day ต่อเอ้ในภาพ week ก่อนอ่ะไปดูในภาพ week ในภาพ week ก็คือเรามองว่าทั้งหมดเนี่ย นี่ตรงนี้เนาะ ในภาพ week ก็คือมองว่าโอกาสที่ราคาจะลงมาจน oversold เนี่ยมีเนาะในภาพของ week แล้วก็มองว่าคือปกติตรุษจีนเนี่ยส่วนใหญ่ทองจะขึ้นนะเอ้ยแต่ตรุษจีนปีนี้แม่งทองนี่อยู่ swing swing อยู่แต่แถวโซนล่างไม่ได้แต่โซนล่างก็คือเหนือ 2,000 กว่ายังอยู่ในโซน 2,000 กว่าเนาะนั้น ในรอบนี้เนี่ย มองว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะลงมาแถวๆสัก 1975 เนี่ยอาจจะไม่ยากนะ อาจจะไม่ยาก แล้วก็ใน time frame week เนี่ยก็คือพร้อมที่จะลงมาจน oversold ไปดูใน time frame day เนาะใน time frame week ก็คือยังมองมุมมองยังมองเหมือนเดิมเนาะใน time frame day มองว่าไงใน time frame day เนี่ยตอนนี้คือกำลังลงมาเกือบที่จะลงมา oversold อีกรอบหนึ่งแล้วก็ไอเดียที่เรามองกันไว้ก็คือทั้งหมดเนี้ก็คือการขึ้นเป็น A of none ชุดที่ 2 ใน week เนาะแล้วก็ในการขึ้นมาขานี้เรามองเป็นนี้เป็น A วงเล็บอันนี้เป็น B วงเล็บอันนี้คืออะไรฮะคือ C วงเล็บ ปัจจุบันเราอยู่ในกรอบของ triangle ที่กำลังมุ่งเข้าหาจุด apex point เนาะแล้วก็ในชุดข้างบนตรงนี้เนี่ยของ C of C C วงเล็บเนี่ยก็คือทั้งหมดเพื่อจบอะไรฮะ A of none ชุดที่ 2 การขึ้นมาชุดนี้เรามองเป็น A B C ตรงนี้เป็น X wave เนาะอันนี้เป็น A เป็น B เป็น C ปัจจุบันคือมีโอกาสที่เราจะอยู่ที่ขา D อ่ะปัจจุบันก็คือเราอยู่ตรงนี้ ลงจบ D เมื่อไหร่ก็คือจะขึ้นไปต่อเลยฮะขึ้นไปเป็นขา E ต่ออีกทีหนึ่งอ่ะแล้วก็ถ้าลงปั้งตรงนี้ก็คือจบรอบเลยอ่ะมองจบรอบเลย แล้วก็อาจจะไปเป็นอะไรฮะเป็น A วง A of none ชุดที่ 2 ที่จบแล้วกำลังเข้าสู่อะไรฮะ B of none ชุดที่ 2 ในภาพของ week อีกทีหนึ่งอ่ะประมาณนี้drop ไปดูที่ C C C ถึง D ตรงนี้ในภาพของ time frame 4 ชั่วโมงเทรนอ่ะไปดูความเป็นเทรนก่อนเทรนของภาพ day เนี่ยยังเป็นเทรนขาขึ้นเนาะเห็นไหมยังเป็นเทรนขาขึ้น แต่ว่ามันเริ่มที่จะอ่อนแรงแล้วก็คือเส้นฟ้านี่เห็นไหมมันแทนที่ว่าจะวิ่งขึ้นด้วยความชันประมาณนี้เนี่ยไปเรื่อยๆไม่แล้วตอนนี้คือการเป็นการอะไรฮะออกข้างแล้วก็โค้งตัวลงมากกว่าถูกไหมเพราะฉะนั้นเทรนระยะสั้นเนี่ยเริ่มที่จะเสียหายนะระยะสั้นนะระยะสั้นเริ่มที่จะเสียหายแต่ว่าเทรนในภาพใหญ่คือภาพเนี่ยเทรนของ time frame ใหญ่เนี่ยก็คือยังเป็นเทรนขาขึ้นเนาะนั้นในการเล่นย่อย่อย่อ L ก็ย่อ buy ก็คือยังได้เปรียบเนาะในภาพของภาพใหญ่ ในภาพ 4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็คือเราไล่ดีกรีกันตั้งแต่ตรงนี้เรามองว่าเอ๊ะการขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยเราเห็นเป็นสวิง3ขาหมดเลย ก็คือ เนี่ยขึ้นนี้ 3 ขาลงนี้ 3 ขาขึ้นนี้ 3 ขา ปัจจุบันคือลงตรงเนี้ยก็กำลังเล่นขา 3 ขาเหมือนกัน ในไอเดียก็คือการขึ้นเป็นส่วนใหญ่แล้ว 3 ขามันจะเล่นเป็น triangle เนาะเพราะฉะนั้นในชุดตรงนี้เรามองเป็น A เป็น B เป็น C ตรงเนี้ยเรามองถึงการย่ออะไรฮะย่อ D อ่ะไปดูตรงเนี้ยแหละว่า A B C A D ตรงนี้เนี่ยลงมาจน I ลงมาจนถึงรอบ Sto oversold หรือยัง เนี่ยเกือบจะถึงเพราะนั้นมีโอกาสที่มันจะลงต่อนะ มีโอกาสที่มันจะลงต่อ แล้วก็การกลับตัวของ 4 ชั่วโมงชุดนี้เนี่ยมันยังไม่confirm การกลับตัว การที่มันจะกลับตัวขึ้นไปได้นี่เห็นได้โอ้โห มันต้องเบรกตรงเนี้ยเบรก 2037 ขึ้นไปอ่ะถึงจะกลับตัวของ 4 ชั่วโมงขึ้นไปได้ แล้วแถมอาจจะต้องรอจนเลยฮะจน oversold ยก low ก่อน เพราะนั้นไม่ผมว่าโอกาสที่มันจะเป็นการเด้งเด้งเพื่อลงต่อ แล้วก็ลงมาทดสอบแถวๆโซนล่างตรงนี้เนี่ยมีนะซึ่งคือถ้าหลุดโซนล่างตรงนี้ลงมาก็คือแน่งลงลงต่อไปหาแถวๆสัก1994 1993 โดยประมาณอ่ะประมาณนี้ใน time frame 4 ชั่วโมงตอนนี้ก็คือ มองว่าโอกาสที่มันจะลงมาจน oversold แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ขาอะไรฮะ เราอยู่ที่ขา B เอ้ยเราอยู่ที่ขา C of อะไรฮะ C of D โดยประมาณของสวิงตรงนี้ของสวิงตรงนี้อ่ะ drop ไปดูในภาพของ one hour เนี่ยวางไอเดีย ง่ายๆ สั้นๆเนาะนี่ประมาณนี้ ตอนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็คือ เราเห็นถึงการเลยฮะเราเห็นถึงการย่อยก ตอนนี้ถามว่ายก low ไหมก็ต้องมาดูชุดตรงนี้แหละ นี่เนี่ยดูชุดตรงนี้แหละว่าไอ้ตรงเนี้ยกับไอ้ซ้ายมือกับขวามือตรงนี้เนี่ยอันไหนที่มันทำ low ต่ำกว่ากันอ่ะซ้ายมืออยู่ที่เท่าไหร่ 2020.19 ขวามืออยู่ที่เท่าไหร่ 2021จุดเอ้ย2020.30 ตรงขวามือนะ 2020.30 ซ้ายมือ 2020.19 แสดงว่าขวามือนี่ยังสูงกว่านะ ขวามือนี่ยังสูงกว่า แล้วก็รูปแบบเนี่ยมันกำลังที่จะกลับตัวเป็นรูปแบบของอะไรเอ่ย Morning Star วันนั้นการเด้งขึ้นไปมองว่าจะเป็นการขึ้นไปก่อนหนึ่งเที่ยว แล้วจะเป็นการเด้งเพื่ออะไรฮะเพื่อลงต่อ ปัจจุบันสิ่งที่เราคาดการณ์คือเรามองถึงการเล่นอย่างนี้ ก็คือ 5 ขาตรงนี้เนี่ยเรามองว่าไอ้นี่คือการลงมา 5 ขา เรามองเป็นการลงเป็นซิกแซกเนาะก็คือลงเป็นขา A แล้วก็ชุดตรงนี้อาจจะเป็น triangle ของอะไรสักอย่างหนึ่งกำลังเล่นเลยฮะเป็นเล่นเป็น B ปัจจุบันในชุดสวิงตรงนี้เนี่ยเฮ้ยมันอาจจะเล่นเป็น ขาที่ทิ้งตรงลงมาตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นขาแค่ขา A แล้วก็ย่อ A B C ตรงนี้เป็นขา 2 ปัจจุบันคือเราอยู่ที่ขา 3 นี่เนี่ยถ้าขา 3 ตรงนี้เนี่ยโอ้โหสามารถลงมาจนถึงข้างล่างได้เลย ต้องมาดูก่อนว่าเฮ้ยเป้าหมายในการลงของชุดสวิงตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ตรงไหน อ่ะไปดูรอบของอะไรฮะรอบของ RS รอบของ Sto ก่อน ชุดที่มันเล่นนี่ตรงนี้เนาะก็คือตรงนี้มันจิ้มวันนั้นอะคือมันจิ้มวันน่าจะเป็นวันพฤหัสหรือเปล่า วันพุธมันขึ้นมาจิ้มอะไร จิ้ม RSI overbought จิ้ม RSI overbought แล้วก็เจออะไรเอ่ย เจอ bearish div เห็นไหมเจอ bearish div แล้วก็หลุดเลยฮะ หลุด low หลุด low เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเกิดอะไรฮะ มันเกิดเป้าหมายในการลงแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตรงเนี้ยมันกลายเป็นแนวต้านแข็งแล้วนะเนี่ยโซนตรงนี้เนี่ยมันกลายเป็นแนวต้านแข็งแล้ว นั้นการเด้ง rebound ปุ๊บเป็นการเด้งเพื่อลงต่อ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีโอกาสที่เราจะอยู่ที่ขา3 off อะไรฮะ3 off C แล้วนะ เราอยู่ที่ขา3 off C เดี๋ยวต้องไปดูกันว่าเฮ้ยเป้าหมายในการลงเนี่ยสามารถลงไปได้ลึกถึงเท่าไหร่ แล้วก็เรายังไม่เห็น คือตรงนี้มันมีสัญญาณของ hidden นี่เนี่ยมันมีสัญญาณของ hidden ในชุดตรงนี้อาจจะเป็นการเด้งเด้ง rebound ขึ้นมา แล้วก็ถ้ามันไม่ผ่าน high แถวๆโซนตรงนี้ก็มองเป็นการเด้งเพื่อลงต่อ เพราะนั้นในกลยุทธ์ของ time frame 1 hour ตอนนี้เห็นไหมมันกำลังเป็นเทรนฝั่งลง มันกำลังเป็นเทรนฝั่งลง เพราะนั้น เราจะมองถึงการเด้งเด้งอะไรฮะ เด้งเพื่อลงต่อ อ่ะ ไปวัดเป้าลงของชุดอ่ะตอนนี้เรามาดู swing high ก่อน swing high อยู่ไหนอ่ะ RSI อยู่ตรงนี้ RSI อยู่ตรงนี้ RSI oversold อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้อ่ะแล้วก็ขึ้นมาจน RSI overbought อยู่ตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้ไม่มีการฟอร์มกรอบ form cycle ลงมา แต่ว่าชุดนี้เนี่ยมันมีการย่อพักตรงนี้นะ นี่เนี่ยย่อพัก แล้วก็ตรงนี้เป็นการหักคอ หัวลงมาตรงนี้เนาะปุ๊บแล้วก็เกิด target ในการลง เพราะฉะนั้นเป้าหมายในการลงเราจะวัดจากตรงนี้ก่อน นี่ ตรงนี้เนาะ เนี่ยปุ๊บ กลางขึ้นไป target แรกเนี่ยมันมาถึงแล้วเพราะนั้นเราจะมองถึงการลงมาจนถึง target ถัดมาเนาะ ก็คือแถวๆสัก 201 2016 2016เพราะวันศุกร์ก็คือโอ้โห ใครเล่น sell ตรงแถวๆ2036 นี่คือหวานเจี๊ยบเลยเนาะนั้นในชุดตรงนี้มองว่าจะเด้งขึ้นมาก่อน 1 เที่ยวเนาะ เด้งขึ้นมาก่อน 1 เที่ยว เป้าหมายในการเด้ง rebound ของชุดตรงนี้ถามว่าเด้งมาประมาณเท่าไหร่ ส่วนตัวมองที่หัว PP นี่แหละ ไม่น่ารอด นี่หัว PP ประมาณเท่าไหร่ฮะ 2030 เดี๋ยวพอใช้เป็น ตัวเลข exactly เนาะประมาณนี้ high อยู่ที่ 2044.56 นี่ 2044.56 low อยู่ที่ 2020.19 เฮ้ยตรงนี้ 2030.59 นี่ ปุ๊บนี่เป้าหมายในการลงก็คือเนี่ยถ้าเป็นการเด้งชุดนี้มันจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อมาหาเฮ้ยถูกหรือเปล่า 2030.59โอเคถูกแล้ว วันนั้นในเป้าลงของชุดถัดไปผมมองแถวๆตรงนี้เนาะ ก็คือ 2016ผมจะใช้ ตรงนี้เนี่ยถ้ามันมีสัญญาณการกลับตัวขึ้นไปก่อน มันจะเป็นแค่การกลับตัวปุ๊บเพื่ออะไรฮะ กลับตัวขึ้นไปตรงนี้เพื่อลงต่อมาหาเป้าหมายโซนล่าง ผมมองอย่างนี้นะ ผมมองเป็นการเด้ง sell เนาะเป็นการเด้ง sell เพราะฉะนั้นในแนวต้านวันพรุ่งนี้ก็คือมองแถวๆนี้นี่แถวๆนี้ก็คือ2โอ้โหนี่มีการขึ้นมาเคลียร์ตรงนี้พอดีเนาะ2ใช้ตัวเลขเป็นกลมๆนะ ผมจะใช้ตัวเลขกลมๆ ก็คือ 2030.50 โดยประมาณ เป็นแนวต้านนี่ก็คือขึ้นมาประมาณ 6 เหรียญ6 ถึง 8 เหรียญโดยประมาณตรงนี้ 2033.50 นี่ตรงนี้เป็นอะไรฮะเป็นแนว sell เนาะเป็นแนวเด้ง sell ส่วน เบรกตรงไหนจริงๆใช้ 2038 ก็ได้แต่ว่าผมใช้ตรงนี้นะ ผมจะใช้ 2042 ตรงนี้เป็นแนว stop หรือจะใช้ตรงแท่งเขียวตรงที่มันมีการทิ้งไส้ตรงนี้ก็ได้ก็คือตรงนี้เนาะ 2040.92 ผมใช้ 2040.92 ตีว่า 2041 เลยแล้วกันเนาะ 2041 เป็นแนว stop loss กรณีที่ว่าเฮ้ยมันขึ้นมาจนถึงตรงนี้แล้วก็มันกลายเป็นว่ามันอาจจะขึ้นต่อไปหาเป้าหมายโซนบนได้เลย หรือถ้ามัน break high ตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยเบรกตรงนี้ขึ้นไปปุ๊บโอ้โหมันจะเกิดหัวขาขึ้นของชุดนี้ทันทีเนาะ โอเคประมาณนี้ส่วนแนวรับก็คือ จุดหมุนของราคาคือเท่าไหร่นี่เราต้องมาดูจุดหมุนของมันก่อน จุดหมุนคือตรงนี้จุดหมุนคือตรงนี้ หลุดตรงนี้ลงมานี่หลุดตรงนี้ลงมาคือลงต่อมาหาเท่าไหร่ฮะมาหา target โซนล่าง เปิด 2021.57 เพราะฉะนั้นจุดหมุนของราคาก็คือ 2021.57 นี่ตรงนี้ ถ้าหลุดลงมาก็คือมาหาอะไรฮะมาหาเป้าหมายโซนล่างคือตรงนี้ 2016.62 นี่ 2016.62 จนถึงอะไรฮะจนถึง 2013.62 ประมาณนี้ จุด62 ประมาณนี้ แล้วก็เราจะใช้ low ซ้ายมือก็คือไส้ตรงนี้เลยเนี่ยไส้ตรงนี้เลยข้างล่าง นี่เป็นแนว stop เพราะอะไรเพราะถ้าหลุดตรงนี้ลงมาหลุด 2009 ลงมาเนี่ย สั้นไปไหมผมว่าสั้นไปนะ ผมจะใช้ตรงนี้เลยแล้วกัน จริงๆควรใช้ low ข้างล่างตรงนี้นะ 2005 แต่ผมจะใช้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ประมาณสัก 2007 โอเค 2007.72 เนี่ยก็คือแนว 161.8 พอดี อ่ะใช้ตรงนี้แหละเป็นแนว stop เพราะว่ามีโอกาสที่อะไร ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาปุ๊บมันจะลงมาตรงนี้ยังไงตรงนี้ก็เด้งนะ <laughs> มีโอกาสเด้งนะนั้นผมจะใช้ 202 20 2007 แล้วกันเป็นแนวประเมินในการ stop loss เนาะเพราะว่าหลุดตรงนี้ลงมาอีกมันจะลงไปหาของ 4 ชั่วโมงแถวๆ 1983 1985 หรืออย่างน้อยก็คือ 1991 1994 ของ time frame 1 ชั่วโมงนะ เป็นหัวขาลงของชุดต้นรอบเลย นั้นกรอบวันพรุ่งนี้ประมาณนี้ อ่ะหลุดตรงนี้ลงมาคือมองขึ้น แต่ว่าหลุดตรงนี้ขึ้นมาคือมองลง ถ้าไม่หลุดตรงนี้เราสามารถที่จะอะไรฮะ เราสามารถที่จะ buy ขึ้นไปจนถึงแนวนี้ได้ โอเค อ่ะ กรอบประมาณนี้ เดี๋ยวผมอธิบายให้อีกที เดี๋ยวผมจะ label ตัวอักษรให้ก่อนแป๊บนึงเนาะ อ่ะสรุปเนาะ สรุปแผนวันพรุ่งนี้เนาะ วันที่ 12 รอบเช้าเนาะ ก็คือ มองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่มันจะดีด rebound กลับขึ้นไปก่อนเนาะ แล้วก็ให้สังเกต คือตอนนี้เนี่ย ถ้าเรา buy ใช่ไหมถ้าเรา buy โซนจากโซนของเมื่อวันศุกร์ที่เราให้ buy กันแถวๆสัก 2021 ขึ้นมาเนาะก็คือโซนตรงนี้โซนตรงนี้นี่เนี่ยขอบตรงนี้ กรณีนี้เนี่ย ถ้าราคามันวกกลับลงมา มันถ้าหลุด low ตรงนี้มันจะลงไปหาเป้าหมายโซนล่าง อาจจะต้องคนที่ buy มาแถวๆโซนนี้อาจจะต้องถอยก่อนเนาะแต่ว่าถ้ามันสามารถที่จะกลับตัวเบรกอะไรฮะเบรกหัวซ้ายมือตรงนี้ได้แถวๆสัก 2027 โดยประมาณ ถ้าเบรก 2027 ขึ้นไปก็คือมองขึ้นไปหา 30 ถึง 33 โดยประมาณตรงนี้เนาะแล้วก็ให้สังเกตรอบอะไรฮะรอบ Sto เนาะมันจะขึ้นมาจน H1 เนี่ย overbought หรือไปดูจากอะไรฮะจาก Fund Flow หรืออะไรฮะหรือรอบ RSI ก็ได้เราจะเห็นว่ามันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ยอาจจะไม่ถึง overbought นะมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยจนเลยฮะเราเห็นสังเกตเห็นสัญญาณของ hidden ประมาณนี้นี่เนี่ยเห็นสัญญาณของ hidden ประมาณนี้แล้วก็ H1 เนี่ยอาจจะขึ้นมา overbought คำว่า hidden คือเห็นตรงไหนเห็นจากสวิงนี้นะก็คือ เนี่ยมันจะ divergent กันประมาณนี้นี่เนี่ยมันจะ divergent กันประมาณนี้แล้วก็อะไรฮะแล้วมันก็จะทิ้งตัวลงลงการลงมารอบหลังเนี่ยมองว่าจะหลุดมาจนถึงตรงนี้แหละแล้วก็ให้สังเกต H4 นะจะลงมา oversold อ่ะหรือถ้ามันไม่ขึ้นไปเลยใช่ไหมมันก็จะลงมาข้างล่างเลยก็ให้สังเกต H4 oversold ถ้า H4 oversold แล้วตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเล่น buy ขึ้นไปได้เนาะแถวๆสัก 20 2013 2016 เพื่ออะไรเพื่อขึ้นไปหา target ตรงแถวๆโซนนี้แหละ อ่ะแล้วก็สุดท้ายมันก็จะทิ้งตัวลงมาอยู่ดีเนาะมาหาเป้าหมาย ส่วนตัวมองว่าสัปดาห์ที่จะถึงนี้เนี่ยก็คืออาจจะลงลึกไปได้ถึง 1993 1991 ได้โดยประมาณ อ่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ประมาทเนาะเราเล่นตามกราฟเนาะเราไม่ bias เนาะกราฟบอกยังไงก็คือเราก็เล่นไปตามนั้นแหละ แล้วก็สังเกตสัญญาณเอาเนาะอ่ะประมาณนี้ฮะวันพรุ่งนี้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีในแผนตอนประชุมแผนในช่วงเย็นวันพรุ่งนี้เนาะตอนไลฟ์วันพรุ่งนี้โอเคฮะแล้วเจอกันโอเคครับสวัสดีครับ